ภาพของฝูงสุนัขและแมวจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในที่รกร้างว่างเปล่าในพื้นที่ตำบลท่ามะขามหมู่ที่สองและหมู่ที่ห้าสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากซึ่งมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาว่าสุนัขจรจัดเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการ หรือแม้กระทั่งพี่น้องชาวบ้านที่สัญจรไปมาครับบางทีสุนัขก็วิ่งควบกัดบ้างอะไรบ้างเงี้ย เขาก็เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บ บางคนก็บาดเจ็บมากเงี้ยนะครับเขาก็เกิด ความไม่พอใจขึ้นมาก็ร้องเรียนไปทางเทศบาลเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของเทศบาลด้วยนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ ไปสะท้อนกับทางผู้บริหารแล้วก็ สมาชิกสภาที่เป็นเพื่อนๆสมาชิกด้วยกันนะครับว่าไอ้ปัญหาตรงนี้เราน่าจะต้องช่วยกันแก้ไขร่วมมือกัน
หลังจากได้รับการร้องเรียนถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลท่ามะขามจึงร่วมมือกับปศุสัตว์อำเภอระดมเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์เข้าดำเนินการทำหมันสุนัขและแมวจรจัด
โครงการเนี้ยนะครับต้องการให้สุนัขจรจัดเนี่ย นะครับ มีจำนวนเท่าเดิมนะครับ คือ ในในณจุดนี้เนี่ยก็คือสมมุติเราตอนเนี่ยเราก็จะเอานำสุนัข พวกนี้คือกลับไปไว้ที่เดิมจำนวนสุนัขสมมุติว่ามีสองร้อยตัวมันก็จะต้องคงที่อยู่ที่สองร้อยตัวนะครับถ้าเราดำเนินการตอนได้หมด แล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นเป็นวันแรกนะครับเป็นคิกออฟวันแรกของอำเภอเมืองนะครับของเทศบาลท่ามะขามที่จะดำเนินการทำนะครับถ้าวันนี้เนี่ยทำห้าสิบตัวปรากฏว่าประสบผลสำเร็จนะครับ เทศบาลท่ามะขามก็อาจจะเห็นด้วยว่าก็คือสามารถดำเนินการต่อได้นะครับก็เขาก็สามารถดำเนินการต่อได้ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเลี้ยงสุนัขแล้วนะครับ ถ้าถ้าเรา เราเลี้ยงละเราก็ควรรักมันถ้าเราไม่อยากให้เพิ่มจำนวนนะครับก็นำมาผ่าตัดทำหมันได้นะฮะอย่านำมาปล่อยในในชุมชนนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มปัญหาใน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 แต่ละชุมชน
ซึ่งเทศบาลตำบลท่ามะขามได้จัดงบประมาณซื้อเวชภัณฑ์สำหรับการผ่าตัดในโครงการแรกสามารถทำหมันได้ห้าสิบตัวโดยทางเทศบาลจะประเมินผลของโครงการก่อนจะขยายผลให้ดำเนินการได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไป ขณะที่ชาวชุมชนท่ามะขามต่างดีใจที่ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขหลังจากที่ทนเดือดร้อนมานานหลายปี
ครับก็ดีมากครับโครงการนี้ดีมากเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อน สุนัขจรจัดมันเพิ่มปริมาณขึ้นทุกปีทุกปี ลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมด มีแต่คนเอาอาหารมาเลี้ยงแต่ไม่มีใครที่จะรับผิดชอบตรงนี้ ชาวบ้านก็เดือดร้อนเวลาขับรถผ่านไปผ่านมาสุนัขมันก็จะวิ่งตามนึกว่าเอาอาหารมาให้เฉี่ยวชนล้มหลายครั้งหลายหนแล้ว ครับก็เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ไปคุ้ยเคลียร์ถังขยะออกมา ครับก็โครงการนี้ก็ดีครับ
เดือดร้อนมานานแล้ว เรื่องสุนัขจรจัดเนี่ยมีมานานแล้ว แต่ทีนี้ก็คือชาวบ้านก็ร้องเรียนมานานแล้วนะก็เราก็หาวิธีหาวิธีคุยกันกับเทศบาลและปศุสัตว์ของจังหวัดอำเภอเงี้ยเราก็พูดคุยกันนะพูดคุยกันว่าเราจะแก้ปัญหา ตรงนี้แบบไหนนะทีนี้ก็เลยสรุปว่าก็ดีใจที่เทศบาลของตำบลท่ามะขามเราเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของชาวบ้านที่เดือดร้อนมาที่ผ่านมาหลายปี
สุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใกล้ชิดกับมนุษย์และสร้างความสุขให้กับผู้เลี้ยง โดยเฉพาะตอนเล็กๆ ซึ่งสุนัขและแมวมีค่าใช้จ่ายพอสมควรในการเลี้ยงดู จึงต้องตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะหามาเลี้ยง เพราะหากว่าเลี้ยงดูไม่ไหว แล้วนำไปปล่อยทิ้งตามที่สาธารณะ ก็จะเป็นปัญหาและสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนและคนทั่วไป ฉัตรชัย ประกฤตผลถ่ายภาพ อภิชาติอบอาย เอ็น บี ที กาญจนบุรี รายงาน